สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน เอ่อ เปิดคลิปมานะคะ ก็จะมาให้ดูนะคะ เด็กๆกินอาหารกันนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดี ท่านได้เมตตานะคะ ได้อนุเคราะห์อาหารให้กับเด็กๆนะคะ แม่วาแล้วก็เด็กๆก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมาณที่นี้นะคะ ที่ได้เมตตาเด็กๆที่บ้านแม่วานะคะ ตอนนี้ที่บ้านแม่วาเด็กๆก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เพิ่มจำนวนขึ้นขึ้นเยอะเลยนะคะ ช่วงนี้มีแต่คนเอาแมวมาปล่อยนะคะ แล้วยิ่งรู้ว่าแม่วาคอยช่วยเหลือแมวนะคะ ก็ยิ่งเอาแมวมาปล่อยนะคะ แม่วามีเรื่องที่จะแจ้งนะคะ เป็นเรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เอ่อ ลูกแม่กฐินนะคะ ก็ได้เสียชีวิตไปสองแล้วนะคะ เพราะว่าแม่กฐินเขาคลอดมาลูกๆเขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ตัวเล็กเล็กมากเลย แม่วาก็เอาไปให้คุณหมอเขาดูแล้วนะคะ คุณหมอเขาก็ว่าเล็กเล็กเท่ากับเอ่อแม่สามสีนะคะ ถ้าใครยังจำได้เมื่อก่อนที่เอ่อเอ่อไปผ่าตัดคลอดนะคะ แม่ของน้องใบทองนะคะ นั่นนะคะ ลูกออกมาก็ตัวเท่าๆกันนะคะ ค่อนข้างที่จะไม่สมบูรณ์นะคะ ตัวเขาเล็กเล็กมากนะคะ มากๆเลย ใหญ่กว่าลูกกอกหน่อยหนึ่งนะคะ น้องที่เสียชีวิตลง ผลัดกันนะคะ ตัวแรกก็เสียชีวิตไปแล้วก็หลังจากอีกสองวันก็น้องก็มาเสียอีกนะคะ แม่วาก็พยายามทุกอย่างแล้วคอยประคบประงมนะคะ ทุกอย่างคอยดูนั่งเฝ้านะคะ เห็นเขาไม่ค่อยกินนมแม่ แม่วาก็ต้องมาคอยป้อนนมช่วยนะคะ ทุกอย่างพยายามทุกอย่างนะคะ จนสุดความสามารถของแม่วาแล้ว ทั้งป้อนนมทั้งทุกอย่างนะคะ คอยเฝ้าให้เขากินนมแม่เขา แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ปลอดภัยทุกๆตัวนะคะ มีตัวหนึ่ง วันนั้นแม่วาไปเห็นนะคะ ตาน้องปูดโปนมาหนึ่งข้าง แม่วาก็เอาไปให้คุณหมอดูนะคะ คุณหมอเขาก็บอกว่าตอนนี้เราก็ยังคาดการณ์อะไรไม่ได้ เพราะว่าน้องยังไม่ลืมตา มันมีหนองข้างในนะคะ เยอะเลยแล้วก็ข้นด้วย ก็เอาหนองออกมาหมดแล้ว คุณหมอก็ยังไม่การันตีนะคะว่าตาน้องจะกลับมามองเห็นหรือเปล่านะคะ ก็ต้องรอลุ้นนะคะ แม่วาก็เครียดนะคะ ว่าเอ่อข้างที่เป็นหนองเยอะนะคะ จะ มองเห็นไหมนะคะ นี่นะคะ แม่วาอยากให้ทุกๆท่านได้ดูว่า น้องตัวเล็กนะคะ เล็กมากเลยตัวนี้ก็สังเกตดูตรงท้องนะคะ เห็นไหมคะ ท้องเขาจะใส ผนังท้องบางมากๆเลยนะคะ บางมากเลย แม่วาเห็นลูกแมวแต่ละตัวแล้วแม่วาเครียดนะคะ ยอมรับเครียดมาก นี่นะคะ ตาข้างที่น้อง ที่เป็นตาปูนเป็นหนองเยอะนะคะ เอาหนองออกแล้ว ตอนนี้ก็ได้แต่ลุ้นนะคะ ลุ้นด้วยความเครียดว่า ตาน้อง เอ่อที่ติดเชื้อนะคะ คุณหมอบอกว่าน่าจะติดเชื้อติดมาจากแม่ ก็ยังไม่รู้นะคะ ก็คอยลุ้นว่าถ้าน้องลืมตาแล้ว น้องจะเห็นหรือเปล่านะคะ ทุกวันนี้นะคะ แม่วาดูแลเด็กๆนะคะ ยอมรับเลยว่าแม่วาเครียดมากๆ ทั้งอดหลับอดนอนด้วยนะคะ สภาพทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจตอนนี้รู้สึกแย่นะคะ แย่มากๆเลย สภาพร่างกายก็ แย่นะคะ อดนอนมากๆแล้วก็ปวดหัว แล้วก็เด็กๆแม่สามสีนี่แม่วาก็ต้องคอยป้อนนมเขาด้วยนะคะ ก็ยังต้องป้อนนมเขา แล้วก็มี เจ้าตัวเล็กนะคะ ลูกแม่กฐินตัวไหนที่กินนมแม่น้อย แม่วาก็ต้องมาคอยช่วยป้อนอีกทีหนึ่งนะคะ คืนคืนหนึ่งแม่วานี่แทบจะไม่ได้นอนเลย ทั้งลูกแมว ทั้งหมาพิการ น้องปีใหม่นะคะ ผัดกันเลย พอป้อนนมแมวเสร็จเคลิ้มจะนอนสักหน่อยหนึ่งก็อ่ะน้องปีใหม่เรียกอีกแล้วนะคะ แต่ละคืนของแม่วานี่ก็คือไม่ได้นอนเต็มอิ่มกับเขาหรอกนะคะ ไปไหนก็ไปไกลไม่ได้สองชั่วโมงก็ต้องมาคอยดูเด็กๆนะคะ คอยดูว่าแม่เขาจะเข้าไปให้นมลูกๆเขาเปล่า ถ้าแม่เขาไม่เข้าไปนะคะ แม่วาก็ต้องไปตามจับตาม เอาแม่เขานะคะ เข้าไปไว้ในที่นอนให้ลูกเขากินนม แล้วก็คอยป้อนป้อนนมช่วยด้วยนะคะ นั่งตาแป๋วกันนี่ก็คือนี่ยังต้องป้อนนะคะ แม่วาต้องป้อนนมเขา นี่นะคะ ตอนนี้ก็ มิว แม่ลูกแม่สามสีแม่วาก็ไม่ค่อยห่วงแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็แม่สามสีก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเอาลูกแล้ว เพราะว่า ลูกๆเขาก็ฟันเต็มปากกันหมดแล้วนะคะ แม่สามสีก็เลยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยให้ลูกไปกินนม ส่วนมากนะคะ แม่วานนี่จะต้องคอยป้อน ตอนนี้เด็กๆก็เริ่มกินอาหารนะคะ อาหารกระป๋อง แม่วาก็ ไปซื้อนะคะ อาหารกระป๋องของคานิว่าสูตร เด็ก แมวแรกเกิดแล้วก็แม่แมวนะคะ มาป้อน แล้วก็ป้อนนมแพะด้วย ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเข้าหาแม่แล้วนะคะ ส่วนมากเด็กๆก็จะเข้าหาแม่วามากกว่าแม่สามสี ฟันเต็มปากกันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ ลูกแม่สามสีนะคะ ค่อนข้างที่จะไม่น่าเป็นห่วง ที่น่าเป็นห่วงก็คือลูกแม่กฐินนะคะ อย่างที่แม่วาให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านได้ดูก็คือว่าแต่ละชีวิตนะคะ เขาไม่ค่อยแข็งแรงกันเลย เพราะว่าตอน เอ่อแม่กฐินเขาท้องนะคะ เขาค่อนข้างที่จะ ขาดสารอาหารนะคะ คุณหมอเขาก็บอกแล้วว่าตอนแรกๆเลยแม่เขาไม่ค่อยสมบูรณ์ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือจำนวนนะคะ จำนวนลูกในท้องตอนที่ตั้งครรภ์อยู่ แม่กฐินเขา ลูกในท้องนะคะ ตั้งหกชีวิตนะคะ แล้วท้องเขาอะก็ท้องแรกตัวก็เล็กนิดเดียวนะคะ เด็กๆก็ออกมาจึงค่อนข้างที่จะตัวเล็กนะคะ นี่นะคะ ลูกแม่สามสีตอนนี้แม่วาก็ไม่ค่อยที่จะ น่าเป็นห่วงก็กินได้กินเก่งอารมณ์ดีกันนะคะ ก็เล่นกันหยอกเย้ากัน ตอนนี้ก็สิ่งที่แม่วาห่วงแล้วก็เครียดมากๆก็คือว่า กำลังพยายามนะคะทำทุกวิถีทางที่จะให้ลูกของแม่กฐินนะคะ เขารอดนะคะจำนวนที่เหลือตอนนี้ก็เหลืออยู่สามชีวิต พยายามทุกอย่างนะคะประคบประหงม ไม่กล้าไปไหนนานไม่กล้าไปไหนไกลเลยนะคะ เป็นห่วงกลัวแม่เขาก็ไม่ เลี้ยงลูกไม่เอาเข้าไปเอานมให้ลูกเขากิน ไปไหนทีก็ไม่เกินสองชั่วโมงก็ต้องรีบเข้าไปดูแมวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่วาก็มาขอ แจ้งนะคะ แจ้งลูกแม่กฐินนะคะ จากไปแล้วสองชีวิต ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่สามชีวิตนะคะ แม่วาก็จะพยายามดูแลเขาให้ดีที่สุด สุดความสามารถนะคะ ตอนนี้ก็ยอมรับเลยร่างกายก็ ปวดเปลี้ยนะคะ ตอนนี้ เพลียนะคะ เพลียแต่ละคืนแต่ละวันก็พักผ่อนไม่เต็มที่ แต่ก็ทนได้นะคะ ทนได้ แม่วาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ เอฟ ซี ท่านใจบุญทุกๆท่านที่เมตตาอาหารให้กับเด็กๆนะคะ ที่ เมตตาอาหารให้พวกเขาได้มีกินกันในแต่ละมื้อแต่ละวันนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มีให้กับเด็กๆ แล้วก็แม่วาเสมอมา ขอบคุณทุกๆการติดตามที่ทุกๆท่านนะคะ เข้ามาชมช่องมีบุญลูกแม่วา แม่วาแล้วก็ลูกๆไม่มีสิ่งใดตอบแทนนะคะ นอกจากนำภาพความน่ารักนะคะ ของมิ้วตัวน้อยๆ แล้วก็เด็กๆในบ้านมาให้ทุกๆท่านได้รับชมกัน แม่วาก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ท่านทำสิ่งใดหยิบจับสิ่งใดก็ขอให้ท่านสม ความปรารถนานะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ทุกๆท่านปลอดภัยทั้งไปและกลับนะคะ ไม่เจ็บไม่จน สำหรับคลิปนี้แม่วาก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ